เอ-ศุภชัย รีโนเวทบ้านเก่าสมัยคุณปู่ เรียกได้ว่าโกยยอดไลค์ทั้งจากแฟนคลับและเพื่อนๆคนในวงการบันเทิงไปได้อย่างล้นหลามค่ะสำหรับโพสต์ล่าสุดที่ถูกนำมาแชร์ผ่านอินสตาแกรมส่วนตัวของเอ-ศุภชัย ผู้จัดการดาราชื่อดังวัย 48 ปี ทั้งนี้ก็เป็นเพราะโพสต์ดังกล่าวได้เผยให้เห็นภาพความเปลี่ยนแปลงของบ้านไม้หลังเก่าที่ได้รับการดูแลและรีโนเวทอย่างดีจนกลายเป็นบ้านหรูหลังงามแถมยังมีการตกแต่งเพิ่มเติมพื้นที่ใช้สอยให้ครบครันมากขึ้นซึ่งเอ-ศุภชัยก็ได้เขียนแคปชั่นพูดถึงที่มาที่ไปและความผูกพันของบ้านตนเองกับบ้านหลังนี้ผ่านแคปชั่นว่า บ้านปู่ย่าเก็บความทรงจำไว้ทุกอย่างนะปูเติมข้างๆกับเปลี่ยนสีนิดหน่อยถ้าเจอกันอีกห้ามดุหลานนะปูขณะที่ในช่องคอมเมนต์นะคะก็มีแฟนๆและเพื่อนๆคนดังเข้ามาร่วมแสดงความยินดีรวมถึงชื่นชมในความสวยงามร่มรื่นของบ้านหลังนี้กันอย่างล้นหลามเลยล่ะค่ะ ก็เรียกได้ว่างานนี้ทำเอาคนรักบ้านใจฟูไปตามๆกันเลยทีเดียวค่ะ